นะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อ่าเขาจะมีขีดเส้นให้ดู อันนี้ Eco Eco ไปถึงประหยัดไฟนะครับ เดี๋ยวลองผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ไล่ไปสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมันจะตีดเลยครับ สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ ปกติถ้าเป็น Track Saw บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นมีสายวิ่งไปตามรางตัดง่ายนี่นะครับ แต่ว่าถ้าไร้สายเนี่ยผมว่าราคาค่อนข้างสูงกัน แต่วันนี้ผมเอาตัว JEMAR มานะครับ วันนี้ราคาเบาๆนะครับ มีพร้อมกับราง เจ็ดสิบเซนติเมตรสองเส้นต่อกันเป็นเมตรสี่สิบพร้อมชุดต่อนะครับ ราคาตัวเปล่าวันนี้เปิดตัวเลย สามพันสองร้อย รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ แล้วถ้ามาหน้าร้านเหลือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ครับหรือว่าถ้าท่านยังไม่มีแบตหรือว่าที่ชาร์จเลยวันนี้เป็นชุดเลยได้แบต สี่ แอมป์ฮาวพร้อมที่ชาร์จแล้วก็เครื่องรวมแล้ว สี่พันสี่ร้อย รวมส่งด้วยครับ ครับกล่องก็จะบรรจุมาประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะมาเป็นรูปทรงเลยไม่ต้องประกอบแล้วนะครับ จะมี clamp ให้คู่หนึ่งนะครับ ก็มีประแจ L มี manual ให้นะครับ มี fence หรือว่ารั้วซอยมาให้หนึ่งอันนะ อันนี้ก็เป็นรางเขาจะให้เจ็ดสิบเซนสองเส้นต่อให้เป็นเมตรสี่สิบได้ พร้อมกับให้ jointer หรือว่าชุดต่อมาให้หนึ่งเส้นด้วยนะครับ ครับถ้าพูดถึง JEMAR ไร้สายแล้วก็มีหลายตัวเลยสำหรับงานไม้นี่นะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จกับตัวแบตเดี๋ยวผมลองเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ราคาที่กล่าวไม่ต้นคลิปเนี่ยเป็นราคาตัวเปล่านะครับ พร้อมราง แต่ถ้าท่านที่มีแบตแล้วก็ใช้แบต สี่ แอมป์ ฮาวเลยดีกว่านะครับ แนะนำนี่ครับเราก็เสียบเข้าข้างลำตัวของเขาอย่างเงี้ยนะครับ เสียบเข้าไปครับปึ๊กอ่า อ่าเดี๋ยวดูใบนะครับ ตัวใบเขาเนี่ยจะให้ใบหนึ่งร้อยสี่สิบมิล คือใบจะไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่อยู่ยังไงก็ตามจะตัดได้ความลึกได้ประมาณสี่เซนครึ่งนะครับ วันนี้ใบที่ติดไปผมเลือกเป็น สี่สิบสอง ฟันไปให้ท่านนะครับ เนื่องด้วยตัวนี้ผมจะตัด เอส เอ็ม อาร์ เอ็ม ดี เอ รวมไม้แผ่นตัวนี้จะโฟกัสไปที่ฝุ่นนะครับ ฝุ่นจะไม่มีทางออกเลย เพราะตัวนี้เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นฝากาดครอบแล้วก็ออกไปทางนี้ ไล่เรียงมาตัวฐานนะครับ ตัวฐานนี่ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ทำสีอโนไดซ์มา ส่วนหน้าตัวนี้ก็ปรับองศาคลายล็อกตรงนี้หน้าหลังนะครับ ล็อกหน้าล็อกหลังเอียงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเอียงอีกทีหนึ่งครับ แบตรุ่นใหม่นะครับ กดปุ๊บก็จะเช็คไฟได้เลยนะครับนะฮะแนะนำให้ท่านชาร์จให้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้เขาปรับความเร็วรอบได้ถึงหกระดับนะครับ ลองดู นะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อ่าเขาจะมีขีดเส้นให้ดู อันนี้ Eco Eco ไปถึงประหยัดไฟนะครับ เดี๋ยวลองผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ไล่ไปสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ มันจะตีดเลยครับ เนี่ย และ Eco อันนี้หมายถึงประหยัดแบตนะครับ อ่า มันจะไม่ปรับความเร็วรอบ มันจะเลือกความเร็วรอบที่ อ่า เหมาะสมให้เรานะครับ เป็น Eco หรือว่ารุ่นประหยัดไฟนั่นเองนะครับ ปิด มันจะเบรกให้เลยครับ ครับเดี๋ยวดูใบนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ ในระหว่างใช้เขาจะแสดงสถานะแบตแต่ถ้าเลิกใช้นะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวสถานะตัวนี้เขาจะตัดไปเองอ่าตัดไปแล้วครับ ตัวนี้เขาจะให้ประแจเปลี่ยนใบมาถ้าท่านจะเปลี่ยนใบนะครับท่านก็ปลดล็อกนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้นะครับมันจะล็อกให้เลยนะครับปึ๊กเนี่ยครับแล้วเราก็เปลี่ยนใบตรงนี้นะครับ ครับตัวรางเขาก็ให้มาอย่างนี้เราก็วิ่งไปบนรางเลยข้อดีของ Track Saw ก็คือวิ่งตามรางเลยจะปลอดภัยด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มปรับถ้ากรณีที่หลวมหรือไม่ได้ยังไงนะครับจะปรับได้นะครับให้มันแน่นเนี่ยนะครับนะครับมันจะเป็นคล้ายๆลูกเบี้ยวนะครับหมุนแก๊ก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  step ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว stopper หรือตั้งความลึกของใบนะครับตัวนี้มันเจ๋งอยู่ตรงที่ว่าใช้บีบเอานะครับอ่าบีบแล้วมันจะเลื่อนเลยนะครับบีบปล่อยบีบปล่อยอย่างเงี้ยครับ A หมายถึงว่าท่านไม่เอารางนะครับแต่ถ้า B หมายถึงรวมรางด้วยนะครับ ยางเขาจะให้อีกยืดเกินมานะครับเราตัดครั้งแรกเราจะได้ขอบยางของเราที่เป็น reference กับใบนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน อ่าครับมันก็จะกินขอบยางดำๆออกมาเนี่ยครับนิดๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะได้แนวเลื่อยของเราแล้วนะครับ อย่างเช่นไม้ท่อนแล้วว่าเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆเราอยากจะตัดหัวไม้ถ้าเราไม่มีตัดองศาเราอาจจะใช้เจ้าตัว Track Saw ตัวนี้ช่วยได้นะครับเพราะมันยาวเกะกะตัดยากก็จะใช้ Track Saw ช่วยเลย การที่เขาให้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบมาก็มีข้อดีอย่างเงี้ยแหละครับเผื่อท่านตัดหน้าไม่กว้างไม่เกินหกสิบท่านก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับเขาให้แคมแถมมาด้วยแล้วก็ล็อกกับชิ้นงานได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้มั่นใจเรื่องความฉากก็เอามาเช็คกับรางได้อีกทีหนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตัดไม้โอ๊กหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ตั้งความลึกสักสามสิบมิล ปึ๊บ ครับอันนี้ผมจะยังไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับตัวนี้ถ้าท่านใช้ก็ดูดฝั่งนี้ได้เลยแต่ดูว่าการเก็บฝุ่นเป็นยังไงบ้าง อืมนะครับ นี่ก็เป็นรอยตัดนี่นะครับ อ่านะครับมันก็จะพอดีกับขอบยางของเราเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ ข้อดีของ Track Saw อีกอย่างก็คือตัดเอียงตัดเฉียงอย่างเงี้ยบางทีตัวตัดองศาอาจจะไม่พออย่างเงี้ยเอียแต่ตัว Track Saw ก็จะตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะตัดไม้อัดเมตรยี่สิบท่านก็ต่อรางได้เลยครับ หรือจะเป็นพวกแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยพวก เอ็ม ดี เอฟ อะไรพวกเนี้ย ก็ตัดสะดวกนะครับสำหรับท่านที่ตัดคนเดียวนะครับ เดี๋ยวครับเมตรยี่สิบแล้วก็ตัดได้เลยครับ อันนี้เป็นสามสิบลิตร JEMAR นะครับเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมเป็นไงบ้างครับดูผิวงานนะครับ เท่าที่ดูคือที่ผมชอบก็คือเก็บฝุ่นได้ดีแล้วก็เดินกำลังพอใช้ได้เลยนะครับ ชาร์จแบตเต็มๆนะครับสี่แอมป์ฮาวแล้วถ้าไม่มีสายเนี่ยมันก็ยิ่งสะดวกขึ้นเพราะว่าท่านจะลากไปตรงไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสายไฟนะครับ ครับตัวนี้ก็ให้รั้วซอยมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็คลายล็อกหน้าหลังนะครับอ่านะครับสอดเข้าไปเอาเท่าไหร่เราก็ตั้งระยะเอานะครับ ครับเผื่อท่านซอยเส้นเล็กๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากรางมาเป็นรั้วซอย ครับก็ซอยเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย เราตัดเอียงสี่ผ้ากันดูนะครับเอามือกดไว้ด้วยนะครับ ครับขอบยาวก็ยังเหลืออยู่นะครับโดยกินไปนิดนึงครับ อ่านะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับตัดสี่ผ้านะครับเผื่อท่านจะเข้ามุมอ่าอย่างเงี้ยนะครับสี่ผ้า ครับถ้าอยากให้ยาวกว่านี้เป็นสองเมตรสี่สิบตัดมาทางยาวก็เพิ่มรางไปอีกรางเมตรสี่สิบตัวนี้นะครับมีจำหน่ายแยกนะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นรีวิวการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันของเจ้าตัว Track Saw ไร้สายของ JEMAR ที่มาใหม่นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม